ปลาเกล็ดที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ได้เป็นร้อยกิโลเลยนะครับ เป็นปลากินพืชครับ ตัวนี้คือปลากระโห้ไทยครับผมนี่ครับ จ้าจัดมาให้ตามคำขอตามคำเรียกร้องเลยนะครับ ปลากระโห้ไทยเป็นปลากินพืช เป็นปลาน้ำจืดของไทยที่โตไวและมีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ได้เป็นร้อยกิโลเลยนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่เลี้ยงและระยะเวลาการเลี้ยงด้วยนะครับ กระโห้ไทยไม่ได้หาง่ายทั่วไป เป็นปลาหายากและใกล้สูญพันธุ์ เป็นปลามงคลด้วยนะครับ ทั่วไปจะมีแค่ปลากระโห้เทศหรือว่ากระโห้อินเดีย แต่ตัวนี้คือกระโห้ไทยนะครับ ที่บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์นะครับ กระโห้ไทยนะครับ ปลาที่มีขนาดใหญ่นะครับ และก็ยังมีปลาบึกแท้นะครับผม เป็นปลาหนังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตัวไวที่สุดคือปลาบึกแท้นะครับ เป็นปลาหนัง ปลาเกล็ดที่มีขนาดใหญ่ก็เป็นปลากินพืชเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ ปลากระโห้ตัวนี้เลยครับผมกระโห้ไทยแท้นะครับ ผมสวยงามแข็งแรงตัวใหญ่สามารถปล่อยบ่อเก่าได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ขอบคุณครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ มาดูกันครับว่าปลาอะไรอยู่ในลังครับเทน้ำออกไปแล้วครับ มาดูกันเลย จะเป็นปลาอะไรครับ ปลาบึกครับผมนี่ปลาบึกแท้หรือว่าปลาไตรชาติครับเป็นปลาที่เลี้ยงนะครับผมเป็นปลาน้ำจืดที่โตไวที่สุดและมีขนาดใหญ่ที่สุดปลาบึกแท้ครับตัวใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ครับ ปล่อยบ่อเก่าตัวบุญรอดเยอะเลยครับอืม เทออกอีกแล้วครับนี่ครับ จะได้ไม่หนักนะครับ แบบนี้ทำได้นะครับ ในการเคลื่อนย้ายระยะสั้นๆนะครับ นะครับ ต้องไวนะครับสำหรับมืออาชีพทำกัน ดูไซส์ที่สวยกันครับนี่ครับปลาบ่อเก่าหรือว่าปลาบึกแท้นะครับ อยู่ตระกูลปลากินพืชนะครับผม ไปเทในถังกันเลยครับ เตรียมใส่ถังไว้นะครับ พัก อนุบาลให้แข็งแรงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อยากได้ปลาบึกแท้ไปลงหนองหมู่บ้านลงสระหมู่บ้านได้เลยครับ นี่น้ำนิ่งบ้านเราก็เลี้ยงได้ครับ นี่ครับไม่ต้องกลัวว่าจะสูญพันธุ์นะครับ สามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับสำหรับปลาบึกแท้นะครับ นี่ครับผมอยู่ในน้ำนี่แหละครับ เยอะกันเลยครับนี่ครับ บึกแท้และก็จะมี กระโห้ไทยแท้นะครับ ไม่ใช่กระโห้เทศไปดูกระโห้ครับ กระโห้ก็มีนะครับ กระโห้ไทย นู่นครับ กระโห้ไทยครับนี่ฮะ นี่ครับปลากระโห้ไทยครับผม กระโห้ไทยก็เป็นปลาน้ำจืดของไทยที่เป็นปลาเก็ดนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ปลาเก็ดของไทยที่มีขนาดใหญ่ส่วนปลาหนังที่มีขนาดใหญ่ก็คือปลาบึกแท้นะครับ นี่ครับปลากระโห้ไทยครับผม กระโห้ไทยครับ